สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะครับเนาะ และอยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไทครัวพาเลาะเนาะครับ แล้วก็เพจ Facebook กะน้องโบทครับวันสุทธะ ก่อนอื่นกะ ขอกำลังแรงใจ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำในเด้อครับเด้อ มื้อนี้กะ พาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตาม ผลงานล่ะครับ ที่ เฮาได้ เฮ็ดเพาะ เห็ดขอนขาวจาก ท่อนยางพารานะครับนะ ที่เฮาได้ ลงคลิป ไว้ ก็ขอขอบคุณกศน.การศึกษานอกโรงเรียนของจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะแล้วก็ ขอขอบคุณอาจารย์ สุวัฒน์สิงห์บริคันครับ ที่เพิ่นได้นำโครงการดีๆมาสู่ชุมชนของเฮาเนาะครับ โครงการเพาะเห็ด ขอนขาวด้วย ไม้ยางพารา ไม้ยางพาราแล้วก็หรือว่าไม้ม่วงครับ นี่แหละครับที่เฮ็ดไว้ลงคลิปแต่ก่อนพุ่น ตอนนี้ มีผลผลิตแล้วครับนี่
ไปที่ไหนปิ้งปลาเลย
โอ้ออกค่ะออกแน่ครับ เฮ็ดกินในครัวเรือนเนาะครับนี่บ่ได้ ไว้เฮ็ด ขายเฮ็ดหยังดอก เพิ่นกะโครงการเพิ่นกะว่า ลดรายจ่ายภายในครัวเรือนล่ะครับพอเห็ดขอนขาวเห็ดบดนี่ แต่ว่าของเฮา ได้แต่เห็ดขอนขาวเสื้อเห็ดบดมันหมดก่อน โอ้โครงการดีๆแบบนี้
ไปไหมปิ้งปลาไปไหมปิ้งปลา
ต่อไปก็เพื่อก็อาจจะมีโครงการอื่นมา เลี้ยงกบเลี้ยงปลา ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเห็นบ่ครับ เห็ดขอนขาว
บ่ได้มาเบิ่งตัวสิเฒ่า
เฮาได้ไม้ต้องใช้ไม้สดๆนะครับ ถ้าไม้มันแห้งแล้วมันสิบ่เกิดเสื้อมันสิบ่แล่น ที่เฮาก็เอาใส่เครื่องผ่า ก็เสื้อเห็ดใส่ แล้วกรอบ ขี้เลื่อยล่ะครับอัดด้วยแล้วก็เฮาก็ผสมปูน เอามาซันไว้ซื่อๆครับฝนตกค่ำเห็น บ่ได้ พุ่นล่ะขึ้นคักขึ้นแน่ครับ แต่ว่าท่อนอื่นยังบ่เกิดอยู่มันเฮ็ดไว้3ท่อน โอ้ถ้าเราไปซื้อตลาดก็โลละเท่าใดเนี่ยเป็ด อย่างต่ำก็ 70-80 บาทพุ่นเด้อครับ เห็ดขอนขาวเห็ดนี่
บ่แม่นเพิ่นให้ดึงเอาแบบนี้บ่ หรือปาดเอาบ่
ปลาเราก็ได้ เอาละครับ ผมสิพาไปเบิ่งของเขาเจ้าเราเบิ่งเพิ่นสิออกบ่ โอ้ โอ้ต้นสละ โอ้ ขึ้นไวเติบเลยครับนี่ บ่ได้ใช้ปุ๋ยใช้หยังเด้อครับแต่ว่าเราปลูก อยู่นำบ้านมันต้องรดน้ำมัน 2-3 มื้อรดน้ำเทื่อหนึ่งโอ้ผิดกันหลายกับอยู่สวนครับ โอ้ หาครับไปเบิ่งอันขอนของเพิ่น ที่เพิ่นเฮ็ดไว้เฮ็ดพร้อมกันว่ามันสิมีเห็ดบ่ ป่าสละ ปลูกไว้ใกล้บ้านได้เด้อครับป่าสละมันบ่สูงไปเบิ่งของเพิ่นมาแล้ว20 ปีก็ยัง พอ อัน ท่วมหัวจักหน่อย โอ้นี่แหละครับของเพิ่น เพิ่นมีเสื้อ เห็ดบด แล้วก็เห็ดขอนขาวครับยังบ่เกิดครับอันนี้ เห็ดพร้อมกันอันนี้ไม้ติ้ว ไม้ติ้ว ไม้บาก มันเกิดยากบ่คือเห็ด มันเป็นน้ำไม้บ่ฮะ ผมว่า ไม้บากบ่อันนี้คือไม้ม่วงบ่ เอาไปเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งครับ ที่เฮ็ดพร้อมกัน โอ้อะโวคาโดป่ะนี่อะโวคาโด เจ้านี่ก็ยังบ่เกิดอยู่ครับ ยังบ่เกิด เกิดเจ้าเดียว พอได้กินอยู่ครับ สำหรับได้ต้มได้แกง ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวใหญ่ๆ พุ้นแหละครับ ได้หลายเติบอยู่เด้ ขอนเดียว ถ้ามันออกหมดทุกขอนเนี่ย โอ้ กินบ่หมดครับ นี่แหละครับ ไม้ท่อนเดียว ได้กะละมังหนึ่ง มันก็อยากแก่แล้วก็มีครับ บ่ได้เบิ่งมื้อวานนี่ โอ้ย ก็บ่ได้คิดว่ามันสิออกไวปานนี้เนาะครับเนาะ ของเขาเจ้าล่ะ เฮ็ดพร้อมกันก็ยังบ่ออกอยู่ อันนี้ละ โอ้ย เห็ดขอนขาวครับ แบบนี้มันก็สิบ่ได้เฮ็ดหมกบ่ครับนี่ หมกกินบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย แต่เสียดาย ถ้าได้อันนั้นมาแกงแซ่บๆ ขอขอบคุณอาจารย์สุวัฒน์ สิงห์บริคันธ์ อีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ ที่นำโครงการดีๆ มาสู่ชุมชนของเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ